วันนี้จะมาแชร์ สาม ทางหลักๆ ที่จะสามารถทำให้เราได้มาอยู่ต่างประเทศ ในวิดีโอวันนี้จะเป็นประเทศไอร์แลนด์นะ เพราะเรามาอยู่ที่เนี่ยได้ สิบ กว่าปีแล้ว แล้วก็ได้สัญชาติไอร์แลนด์ไปที่เรียบร้อยแล้ว วิธีแรกง่ายมากคือการแต่งงานมา ถ้าเราทำตามเงื่อนไขของประเทศนั้นๆ เราก็ขอได้เลย ของไอร์แลนด์เนี่ยก็คือง่ายมาก มาอยู่ สาม ปีก็ขอได้เลย ไม่ต้องสอบภาษาอะไรทั้งสิ้น อันนี้ขอไม่อธิบายเพิ่มเติมนะ เพราะเราควบคุมมันไม่ได้ว่าเราจะเจอคู่ชีวิตของเราตอนไหนและเป็นชาติอะไร ต่อมาอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ต้องมีเงินทุนสักก้อน คือการมาเรียนภาษาก่อนสัก สามถึงสอง เดือน มาอยู่มาเรียนภาษาก็ทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย เก็บตังค์ไปด้วย อันนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่าเรามาอยู่อ่ะ เราก็จะได้รู้ว่าเราอ่ะชอบประเทศนั้นไหม วัฒนธรรมเขาอ่ะโอเคกับเราไหม ส่วนวิธีที่สามเป็นวิธีที่เราทำ คือเรามาเรียนโทก่อนแล้วก็ทำงาน จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งเป็นโบนัสให้คือบริษัทที่ต่างประเทศอ่ะจ้างโดยตรงมาเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอธิบายรายละเอียดของแต่ละแผนให้นะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยหรือว่าถ้าใครอยากปรึกษาส่วนตัวก็คลิกที่ลิงก์ข้างล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ